เบลล่า ราณีประกาศข่าวดีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของพลอยกับเบลล่านั้นได้ออกมาโพสต์ภาพของนางเอกสาวเบลล่า ราณี พร้อมแคปชั่นระบุว่า นางสาวราณีแคมเปนรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ มูลนิธิรามาธิบดีขอแสดงความยินดีชื่นชมและยกย่องเชิดชูเกียรติท่านในฐานะบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติในการสนับสนุนการดำเนินงานด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอันนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนของประชาชนทั่วประเทศ คุณงามความดีในน้ำใจแห่งการให้ของท่านจะทำให้ได้รับการจารึกไว้ตราบนานเท่านาน และส่งผลบุญให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากสัพพโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยตลอดกาลนาน งานราชอิสริยากร คุณากรการให้ที่ไม่สิ้นสุด มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชอุปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 ห้องประชุมอรรถสิทธิ์เวชชาชีวะชั้น 5 อาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ ขอร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกสาวเบลล่า ราณีของเราด้วยนะคะ